ถ้าปูตินสั่งยิงตอนนั้นก็วุ่นวายน่าดู ซึ่งจะมีผลต่อด้านสงครามยูเครนแน่นอน ดูจากในด้านที่เขาบอกมีการยิงพวกไหนที่ออกฮะโซเชียลมีเดียที่มาจากรัสเซียเองสมมติฐานอันนี้ก็คือว่า คงจะปล่อยให้ผู้ทรยศเนี่ยต่อไปไม่ได้ เราอาจจะมีสมมติฐานเยอะแยะมาก จากใครทำอันนี้เราไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ
ฟันธงไม่ได้ แต่อย่างน้อยที่สุดผลก่อนเนี่ยเป็นการที่ทำให้ปูตินเนี่ยสามารถกู้สถานะว่าเขาเองอ่ะยังคุมเกมอยู่
จากที่อาจารย์ศึกษาเรื่องของกรณีในรัสเซียอย่างลึกซึ้งนะคะเราคุยกันเรื่องนี้หลายครั้งนะคะวันนี้ ข่าวที่ออกมาบอกว่าปิดฉากแล้วนะคะสำหรับชีวิตของเยฟกินี ปริโกซินจากเชฟของปูตินสู่ผู้นำกลุ่มกบฏจุดจบเครื่องบินตกเสียชีวิตนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจารย์มองว่านี่คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมีใครอยู่เบื้องหลังหรือว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่เลยเป็นการจัดฉากนะคะคำถามมีหลากหลายคำถามมากอาจารย์มองสถานการณ์นี้ยังไงคะ
จริงๆแล้วนะครับเราอาจจะมีสมมติฐานเยอะแยะมาก นะครับอย่างที่เชอรี่ได้พูดถึง แต่ถ้าบอกให้ดี นะผมคงไม่ฟันธงนะครับ เพียงแต่บอกว่า โดยปกตินะครับนะฮะเรื่องของ ผู้ที่เขามองว่าเป็นผู้ทรยศ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า ตอนทรยศนั้น คนตายนะครับ เหลือ200 กิโลจะถึงมอสโกแล้ว ปรากฏว่ายิงทหารตายไป10 กว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ต้องยอมรับเลยครับว่า ทางด้านของอะไรครับทางด้านของทหารของรัสเซีย นะครับก็คงจะเจ็บใจ นะครับนะฮะเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เขาต้องการเรียกร้อง นะครับจริงๆเขาบอกเขาไม่ได้เรียกร้องทางด้านปูตินแต่หมายความว่าต้องการเล่นงานรัฐมนตรีกลาโหม นะครับโชยคู กับอะไรครับกับทางด้านของเสนาธิการทหารซึ่งปรากฏว่าไม่มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมานะครับแต่ขณะเดียวกันผลที่ออกมานั้นมันก็แสดงว่าอะไรเขากบฏ เพียงแต่ว่ากบฏไม่สำเร็จเพราะว่า จำนวนคนที่ออกมามันน้อย เพราะฉะนั้นก็เลยนำไปสู่เจรจา แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาจริงๆไม่ได้เล่นงานปูตินหรอกครับแต่ต้องการที่จะเล่นงาน ที่ได้พูดถึงนะแต่อันนี้มันไปกระทบกับเรื่องของอะไรครับเพราะท่านตอนนั้นถ้าปูตินสั่งยิงตอนนั้นก็วุ่นวายน่าดูและอาจจะเป็นโอนะมีโอกาสที่จะเรียกว่าเกิดการแตกแยกซึ่งจะมีผลต่อด้านสงครามยูเครนแน่นอน
ค่ะ
แต่ปูตินก็ฉลาดก็ใช้วิธีการเจรจา แล้วก็มองว่าเนี่ยก็เป็นลูกน้องเก่าซึ่งโหยสนิทสนมกันเป็น10 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือนะครับให้ทางด้านของเบลารุสเนี่ย นะ ลูคาเชนโกเนี่ยมาช่วยเจรจา แล้วก็บอกโอเค นะครับ ไม่เอาเรื่องหรอก นะครับ แต่ว่า ก็ขออะไรครับให้ วากเนอร์ไปอยู่ที่เบลารุสก็แล้วกัน จริงๆนะฮะปริโกจินก็อยู่ในฐานะพูดง่ายอำนาจต่อรองก็เรียกว่าแทบจะไม่มีแต่ก็มีอย่างหนึ่งถ้าเขายังสู้ต่อเขาก็คงตายแต่ตายในลักษณะที่ทางด้านของอะไรครับเพราะจะไปสู้อะไรกับกองกำลังของรัสเซียแต่นั่นหมายความว่าจะทำให้รัสเซียเนี่ยมีประเด็นปัญหาแตกแยกกันอลหม่านเลย เพราะฉะนั้นปูตินก็เก่งครับก็สามารถบริหารนะครับบริหารให้มันดูแล้วมันราบรื่น แต่สังเกตดู หลังจากที่ได้เจรจาแล้ว ทางด้านปูตินก็มีการมา พูดถึงวากเนอร์พูดถึงปริโกจินนะครับในความหมายก็คือผู้ทรยศต้องมีการเล่นงานหนักแต่ขณะเดียวกันก็มีการแอบคุย นะครับซึ่งคนก็งงๆเอ๊ะอะไรไปชักงงๆแล้วก็ขณะเดียวกันก็คือเฮ้ย นะครับไอ้วากเนอร์ก็มีการจัดการกับวากเนอร์ กลุ่มวากเนอร์เนี่ยนะครับก็จัดการยังไงครับว่า โอเค เขาจะโอน พวกที่เป็นฐานรับจ้างของวากเนอร์เนี่ยมาอยู่อันนั้นเป็นกองกำลัง ไม่เป็นทางการ ตอนนี้จะโอนมาเป็นทางการ เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลภายใต้รัฐมนตรีกลาโหม นะครับไอ้คนที่ ไม่อยากโอน คุณก็กลับไปใหม่ก็ได้ หรือไม่ก็คือนะครับเลิกอาชีพก็ได้ ทีนี้ตัววากเนอร์เนี่ยครับ มันเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นบริษัทย่อยของปริโกจินบริษัทบูกตินเนี่ย มีกิจการเยอะมากแล้วก็บริษัทผมเรียกว่าเป็นบริษัทแม่แล้วกันชื่อของคอร์ด
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีการ
ค่ะ
ดูแลเรื่องของอะไรครับ ทางด้านโซเชียลมีเดียด้วยและอันเนี้ยบริษัทโซเชียลมีเดียเนี่ยที่ทำให้
ค่ะ
อะไรครับตัวฮิลลารีแพ้ไงเพราะเขาไป เล่นงานให้ข้อมูลจะโจมตีทางฮิลลารีจนทางทรัมป์ได้ อันนี้ก็มาจากบริษัทของทางปริโกจิน สองบริษัทปริโกจินเนี่ยนะครับก็ยังทำอะไรครับนะครับในเรื่องของการลงทุนแล้วก็กลายเป็นการไปอะไรครับไปแลกเปลี่ยนระหว่างเป็นทหารรับจ้างนะครับไปช่วยดูแล ไอตัวผู้นำซึ่งก็มีส่วนนะครับในการที่จะอะไรครับได้มาซึ่งเพชรพลอยเรื่องของอะไรครับทรัพยากรเพราะฉะนั้นบริษัทเขาเนี่ยโอ้โหเครือข่ายเยอะมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นเครือข่ายที่ช่วยทางด้านของอะไรครับรัสเซีย เพราะว่ารัสเซียนั้นสามารถใช้กลไกของวากเนอร์เนี่ยเป็นเครื่องมือในการขยายอิทธิพลโดยเป็นเครื่องมือที่ไม่ต้องพูดง่ายไปดูแลผ่านกฎหมายระหว่างประเทศอ่ะทางด้านปูตินก็ว่าเอ้ยนี่มันไม่เกี่ยวกับเขาตอนแรกๆไม่ยอมรับปริโกจินตอนแรกก็ยังไม่ยอมรับแต่ตอนนั้นยอมรับแต่ก็ช่วยได้เยอะ
ค่ะ
เช่นอะไรครับเพราะว่าเป็นกองกำลังที่เรียกว่าโหดมาก นะครับแล้วก็เข้มแข็งมากเพราะฉะนั้นช่วยขยายอิทธิพลไปยังอะไรครับซีเรีย จนทั้งทำให้ซีเรียชนะ นะครับขยายอิทธิพลไปยังลิเบีย ขยายอิทธิพลยังเซ็นทรัลแอฟริกา นะครับซึ่งตอนนี้เซ็นทรัลแอฟริกาก็มาทางฝั่งของ ทางด้านของรัสเซียและระยะหลังก็ไปมีบทบาทช่วยเหลือทางด้านประเทศมาลีนะครับบูกิซา นะครับ ฟาโซ นะครับและระยะหลังไอ้ตัวไนเกอร์เนี่ย ก็ทำท่าจะเข้ามามีอิทธิพลแล้ว เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางด้านของปูตินเห็นถึงประโยชน์ว่ายังไงปีโกตินก็ยังมีประโยชน์ตรงนี้แต่ว่าเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ เพราะว่าถ้าคุณรู้จักภูมิหลังของปีโกตินนะครับ เกิดที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก นะครับเมืองสำคัญของปูตินด้วย ตอนหลังก็ติดคุกเป็น10 ปีเลยนะครับ ในข้อหาขโมยของ เสร็จแล้วก็ออกมาก็ขายแฮมเบอร์เกอร์ไส้กรอก ทำไปทำมาทำร้านอาหารโอ้โหเลยทำร้านอาหารประเภท fine dining โอ้โหนั่นมากเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งปูตินเองก็ไปก็มาสนิทสนมก็เนี่ยเสิร์ฟเองเลยนะเสิร์ฟเองจอร์จบุชอ่ะ
ค่ะ
นะเสิร์ฟไวน์กับจอร์จบุชแล้วตอนหลังก็ร่ำรวยจากไอ้ตรงนี้เพราะอะไรครับก็คือเส้นสายกับทางด้านปูตินดีก็มีการขยายตัวอาหารเนี่ยไปยังอะไรครับไปยังกองทัพแล้วก็มีการขยายเรื่องของธุรกิจอื่นๆ
ค่ะ
contract อื่นๆก็ต้องขอบคุณปูตินเพราะทำให้เขาเนี่ยขยายมาเป็นรวยไม่รู้จะรวยยังไงเลยนะครับแต่ก็เป็นคนที่โหดร้ายเป็นคนที่เนี่ยดูจากไหนๆไอ้ตัว
ค่ะ
Wagner เนี่ย เอามาจากนักโทษในคุกอ่ะ แล้วถ้าคนไหนหนีคุณจะเห็นนะมีการใช้กับฆ่ากัน
อืม
ด้วยอะไรครับคว้านออกมาเลย เพราะฉะนั้นนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยด้านหนึ่งคือด้านลบแต่ด้านหนึ่งก็เป็นกองกำลังที่เก่งมากคนกลัวกันมาก นะครับเราจะเห็นว่าที่บักมุดเนี่ยนะครับชนะทางด้านของ ยูเครนแม้ว่าจะเสียกองกำลังไปเยอะมากก็ตามเพียงแต่ในระยะหลังเนี่ยเขาจะชัก over confidence แล้วก็เริ่มออกมาโจมตีกระทรวงกลาโหมเพราะฉะนั้นก็เริ่มสร้างศัตรูและทำท่าเหมือนกับว่าเฮ้ยจะมาแทนที่โดยหวังตัวเองคะแนนนิยมก็ไม่เลวอันนี้แหละครับเริ่มที่จะมาท้าทายปูตินแล้วและยิ่งมีการก่อการกบฏอันนี้ก็เห็นได้ชัดเพราะโดยสรุปก็คืออะไรครับว่า ถ้าดูจากทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะครับก็หมายความว่าในแง่วัฒนธรรมหรือในแง่ของเขาเรียกว่าอะไรครับวัฒนธรรมมาเฟีย นะครับซึ่งในอันนี้เราต้องบอกว่าอันนี้สำคัญมากนั่นหมายความว่าคุณทรยศไม่ได้นะและจะปล่อยไล่ยิ่งสำคัญไงการทรยศตัวนี้มันไปกระทบกับอะไรครับภาพลักษณ์ของผมด้วย นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีก็คิดว่าเรื่องนี้นะครับก็คงจะมีเรื่องว่าอะไรครับคงจะ มีการเล่นงานแต่ใครเล่นงานหรือไม่เล่นงานก็ไปคิดเอาเองกันแล้วกันนะครับในกรณีก็หมายความว่าจะต้องมีการเล่นงานเพราะว่าศัตรูเขาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอะไรครับทหารต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในความเห็นของอาจารย์ก็คิดว่ามันก็คงจะเรียกว่าแล้วถ้าดูจากในด้านที่เขาบอกมีการยิงนะครับยิงเป็นพวกไหนที่ออกฮะพวกมีเดียที่โซเชียลมีเดียที่มาจากรัสเซียเองก็มีการยิงขึ้นมาโอเคนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ผมก็คิดว่าสมมติฐานอันนี้ก็คือว่าคงจะมีการ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเล่นงานนะครับปล่อยให้ผู้ทรยศเนี่ยต่อไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นอะไรครับในกรณีนี้นะครับเพียงแต่ว่า ก่อนที่จะมีการกำจัดอันนี้นะครับก็ทำให้พูดง่ายในลักษณะว่าเฮ้ยต้องดูแลเรื่องวากเนอร์ให้จบเรียบร้อยเพราะมิฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าถ้ามีการจัดการเร็วแล้ววากเนอร์ต่างๆเหล่านี้จะทำยังไงแล้วก็วากเนอร์เป็นองค์ประกอบที่อยู่ในหลายประเทศอะนะครับ
อืม
จะทำไงเพราะเป็นเครื่องมือที่สำคัญเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายว่าหลังจากนั้นต้องใช้เวลาถึง2 เดือน นะครับกว่าที่จะได้เห็นภาพที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของอะไรครับเป็นทางด้านการเมืองครับในลักษณะที่พูดง่ายก็คือปล่อยให้ทางด้านของอะไรครับทรยศต่างๆเหล่านี้และอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เท่ากับว่าเป็นการบอกให้โลกรู้นะครับว่านะครับว่าอะไรครับผู้ที่นะครับแข็งข้อพวกนี้จะมีชะตากรรมแบบนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเตือนนะครับไอ้ผู้ที่กำลังไม่พอใจนะครับรัฐบาลหรือต่างๆให้ระวังดูชะตากรรมมันตรงนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งว่าการที่ทางด้านของอะไรครับปริโกชินที่เสียชีวิตจากให้ทำอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงนะครับฟันธงไม่ได้เพียงแต่เป็นสมมติฐานแต่อย่างน้อยที่สุดผลก่อนเนี่ยเป็นการอะไรครับเป็นการที่ทำให้ปูตินเนี่ยสามารถกู้สถานะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะว่าเขาเองยังคุมเกมอยู่ นะครับในกรณีเพราะก่อนหน้านี้เขาก็ถูกกระทบว่าเป็นอะไรผู้นำที่อ่อนแอเริ่มมีความขัดแย้งเพราะฉะนั้นการตายของปริโกชินอย่างน้อยที่สุดก็จะ consolidate สร้างพลังให้กับคนในรัสเซียต้องเห็นว่าเฮ้ยปูตินเนี่ยยังเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยในแง่ของการเมืองครับ
กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารการลงทุนจาก TraderKP กดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนพวกเราพร้อมทั้งรับสิทธิพิเศษอีกมากมาย